วันนี้นะครับก็จะมาสอนนะครับวิธีการใส่ชุดกระชับนะครับ ก็ถามว่าทำไมนะครับเราต้องใส่ชุดกระชับนะครับก็เพื่อทำให้ใบหน้าเนี่ยที่มันบวมอยู่มันช่วยทำให้มันกระชับและลดบวมได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ใส่ตั้งแต่วันแรกหลังจากที่ผ่าตัดเลยนะครับหลังจากออกจากห้องผ่าตัดเราจะมีการพันหน้าให้คนไข้ใช่ไหมครับพอผ่านไปอาจจะประมาณครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนนะครับเป็นชุดกระชับแบบนี้ให้คนไข้นะครับ ซึ่งตอนแรกก็จะมีทางทีมคุณพยาบาลนะครับแล้วก็ทีมแพทย์ช่วยนะครับในการอำนวยความสะดวกแล้วก็เปลี่ยนชุดกระชับให้คนไข้นะครับ อันนี้เราลองดูตัวชุดกระชับนิดนึงครับตัวชุดกระชับเนี่ยถามว่ามันจะใส่ยังไงนะครับ ถ้าเกิดเราจะลองใส่ ก็จะมีมันจะมีตะเข็บแบบนี้นะครับ ซึ่งตะเข็บแบบนี้เนี่ยก็มักจะต้องอยู่ด้านนอก เพื่อจะได้ไม่กดผิวหนังนะครับ แล้วเราก็ลองประกอบอย่างนี้ครับง่ายๆ ประกอบอย่างนี้ครับพอเราประกบครบแล้วเราก็หยิบขึ้นมาดู ก็จะเห็นว่ามันมีการประกบของตัวตะเข็บอยู่สามจุดก็คือบริเวณด้านหน้านะครับ เหนือบริเวณไหล่ผม แล้วก็บริเวณช่วงหลังครับ ก็อยู่ระหว่าง บริเวณไหล่ผมกับท้ายทอยนะครับ แล้วก็จะเป็นอันสุดท้ายที่อยู่ตรงคอด้านหลังนะครับ หรือท้ายทอยนั่นเอง พอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็เริ่มทำการแกะกลับมานะครับ ก็เริ่มจากการใส่นะครับ บริเวณคอก่อนนะพอใส่คอได้ปุ๊บเราก็จะเห็นว่าตะเข็บมันจะอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ เราก็ใส่ด้านหน้านะครับ ยืดนะครับ ให้รัดพอดีนะครับ ต้องไม่รู้สึกว่าแน่นจนเกินไปนะครับ อ่ะแล้วก็ ใส่ ด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นใส่ที่คอก่อน แล้วก็ใส่ด้านหน้า แล้วก็ใส่ตะเข็บที่อยู่ระหว่างด้านหน้ากับ บริเวณคอด้านหลัง จากนั้นเราก็เซตนะครับ ให้อย่าไปกดที่หู นั่นเองครับโทษนะครับ อ่ะประมาณนี้ เราก็เช็คความตึงนะครับ ว่าแก้มมันไม่ได้ปลิ้นออกมามากจนเกินไป อันนี้ไม่กดคางมากจนเกินไปนะครับ หรือไม่ไม่ขึ้นมาสูงนะครับ จนถึงริมฝีปากด้านล่าง แล้วตรงนี้ก็ต้องมีความเรียบนะครับ มีความกระชับ แต่ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันจะกดหน้าหน้าแก้มใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ตรงนี้มันจะรู้สึกว่ามีความหลวมอยู่ เราก็จะให้คนไข้เนี่ยใส่อีกตัวหนึ่งก็คือตัว ชุดกระชับสีขาวแบบนี้เป็น ผ้ายืดใช่ไหมครับ ก็จะให้ใส่นะครับ ข้างใต้แบบนี้นะครับ เพื่อทำให้ ตัวเหนียงเนี่ยกระชับขึ้นนะครับที่สำคัญเนี่ยตรงนี้มันยังไม่แน่น จุดที่อยากจะให้เน้นคือจุดที่อยู่ใต้กรอบหน้าตรงนี้ครับ เราก็ต้อง พับเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง ก็จะเห็นว่าตรงนี้มันมีการซ้อนของตัวแรงของผ้าที่มันทบกันเป็นสองชั้นนะครับ มันก็จะมากดตัวกรอบหน้าตรงนี้ให้กระชับขึ้น หรือถ้าเกิดอยากเพิ่มให้มันแน่นอีกก็อาจจะไปปลดตะเข็บแล้วก็ดึงให้มันเข้าหากันมากขึ้นครับ อันเนี้ยก็จะใส่ไปนะครับ ในช่วงประมาณ เจ็ดวันแรกอะผมอยากให้ใส่ตลอดเวลาเลย อาจจะถอดพักได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตั้งแต่วันที่แปดถึงวันที่สามสิบหรือหนึ่งเดือนเนี่ยก็พยายามใส่นะครับอย่างน้อยสิบถึงสิบสองชั่วโมงต่อวัน หรือว่าอาจจะใส่ตอนนอนนะครับก็ได้นะครับ ก็พยายามใส่นะครับ ก็จะช่วยทำให้ใบหน้าของคุณเนี่ยเข้าที่เข้ารูปเร็วมากขึ้นนั่นเองครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาหรือข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะถามเข้ามาได้นะครับ หรือว่าทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็ยังไงก็เจอกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับ